สวัสดีครับผมนายชยากร ศรีวิลัยเลขที่5
สวัสดีครับผมนายคุณากรทองเลขที่3
วันนี้จะมา
จะมาตรวจสภาพไดโอด
ไมล่า
ตรวจสภาพไดโอดครับ
อ๋อ
ขั้นตอนแรกนะครับ การตรวจการขาดวงจรของไดโอดบวกนะครับ โดยใช้สายบวกของ
เบคอนตกรอบเลย
โอห์มมิเตอร์จี้กับแผงระบายความร้อนของไดโอดบวก สายลบของโอห์มมิเตอร์จี้กับขั้วไดโอดบวกทีละตัว เข็มของเครื่องวัดจะต้องขึ้นเกือบถึง0โอห์มนะครับ ถ้าตัวใดตัวหนึ่งเข็มไม่ขึ้นแสดงว่าตัวนั้นขาดวงจร
ปั๊บ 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 ปั๊บเดินกี่ชั่วโมง
15คะแนน
เอาที่เต้มาใกล้ๆดิจะได้เห็นว่าที่มันจะเดิน
เห็นปะ
เออเห็นแล้ว
ขาดหนึ่งตัวครับตัวที่สอง
โอเคครับ
นะครับ สองการตรวจการลัดวงจรของไดโอดบวก โดยการสลับสายของเครื่องวัดให้สายลบของโอห์มมิเตอร์จี้กับแผงระบายความร้อนของไดโอดบวก สายบวกของโวลต์มิเตอร์จี้ที่ขั้วไดโอดทีละตัว เข็มของเครื่องวัดจะต้องไม่ขึ้น ถ้าตัวใดตัวหนึ่งเข็มขึ้นแสดงว่าตัวนั้นลัดวงจร
เตรียมตัวสอบเพื่อน คู่ต่อไป
ไม่มีตัวไหนลัดวงจรนะครับ
เข้าไป
สาม การตรวจการขาดวงจรของไดโอดลบครับ โดยใช้สายลบของโอห์มมิเตอร์จี้กับแผงระบายความร้อนไดโอดลบ ส่วนสายบวกจี้ที่ขั้วไดโอดลบทีละตัว เข็มของเครื่องวัดจะต้องขึ้นเกือบถึง0โอห์ม ถ้าตัวใดตัวหนึ่งเข็มไม่ขึ้น แสดงว่าตัวนั้นขาดวงจร
เอ็งไม่รู้จักมาเร็วจริง
ขาด
ปลาแกงมาทุก
ขาดตัว
ขาดวงจรหนึ่งตัวนะครับ
เฮ้ยกำลังต้องวิดีโอเฮ้ย
สี่การตรวจการลัดวงจรของไดโอดลบ
มั่วสุม
โดยการสลับสายของเครื่องวัดให้สายบวกของโวลต์มิเตอร์จี้ที่แผงระบายความร้อนของไดโอดลบ
กี่คะแนน
แล้วสายลบจี้ที่ขั้วไดโอดลบทีละตัว เข็มของเครื่องวัดจะต้องไม่ขึ้น ถ้าตัวใดตัวหนึ่งเข็มขึ้นแสดงว่าตัวนั้นลัดวงจร
แล้วเสือกไปนั่งตรงนั้นไงตรงห้องอ่ะ ไอ้เหี้ย
ไม่มีการรับวงจรนะครับ
ต่อไปจะมา วัดค่าความต้านทานของขดลวดสเตเตอร์นะครับ ค่ามาตรฐานต้องอยู่ที่ 0.4 โอห์มนะครับ อันแรกจะวัดที่1 1กับ2ก่อนนะครับ อยู่ที่ 0.2 โอห์มนะครับ 1กับ3ครับ 0.2 โอห์มเท่ากันครับ แล้ว1กับ4ครับ อยู่ที่ 0.2 โอห์มเท่ากันนะครับ แล้วต่อไปก็2กับ3นะครับ อยู่ที่ 0.2 โอห์มเท่ากันนะครับ แล้วก็2กับ4ครับ อยู่ที่ 0.2 โอห์มเท่ากันนะครับ ต่อไปก็3กับ4อยู่ที่ 0.2 โอห์มเท่ากันครับ ต่อไปก็4กับ1นะครับ อยู่ที่ 0.2 โอห์มเท่ากันนะครับ บอกแล้ว
บอกเลย
ขอบคุณครับ